ขอดูนะโอเคไลฟ์แล้วใช่ไหม สวัสดีค่ะทุกคนดารินจาก Doctor Mek Clinic นะคะ ตอนนี้ดารินอยู่กับพี่อะไรคะ
พี่ออยค่ะ
ค่ะพี่ออยวันนี้พี่ออยมีความกังวลอะไรคะถึงเข้ามาที่ Doctor Mek Clinic
คือพี่เนี่ยมีปัญหาเรื่องใต้ตามากๆเลยค่ะ มีมานานแล้ว แล้วก็เคยไปใช้เรื่องของฟิลเลอร์จากที่อื่นมา เสร็จแล้วมันก็เป็นก้อนใหญ่ขึ้นมามากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เลยมาให้คุณหมอมาช่วยดูแลเรื่องใต้ตาให้ค่ะ
ตอน
สวัสดีครับท่านผู้ช
สวัสดี
มสวัสดี
<laughs> สวัสดี
ค่
ครับ
ค่ะ
ะ
วันนี้คุณหมอหล่อเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
อ่าขอดูหน่อยดูเลยอ่า
เราออปป้ามากเลยวันนี้
โอปป้าโอปป้าอ่า
อ่ะ
<laughs> ค่ะ
พี่ก็
ตอนที่เป็นก้อนเนี่ยเป็นอยู่นานไหมคะ
โอ้เป็นสิบปีเลยค่ะเพราะว่าฉีดฉีดเนี่ยคือฟิลเลอร์มาเมืองไทยใหม่ๆก็ฉีดเลยค่ะใช่เทคโนโลยีอะไร
ค่ะ
พี่ดูได้เลยนะเดี๋ยวผมเลื่อน
ก็เลยยังไม่ไม่ใหม่มากแล้วตอนนั้นน่ะมาก็คือแบบคุณหมอก็แนะนำคือจริงๆมาแค่จะมาฉีดโบท็อกซ์มาเซตหน้าให้สว่างแค่นั้นเองค่ะแล้วคุณหมอก็แนะนำว่าให้เอาตรงเนี้ยใต้ตาออกซะ
ค่ะ
อ่า
มันยิ้มแล้วมันก็จะเห็นอืม
แล้วหลังจากที่ฉีดครั้งแรกแล้วมันผิดพลาดเนี่ย พี่ออยรู้สึกยังไงบ้างกับครั้งนั้นกลัวไปเลยไหม้หรือว่ายังไง
โอ ไม่กลัวค่ะเพราะว่าเราเราเรา fail เรา fail ไหมถามว่าก็ก็ fail นิดหน่อยแต่ว่าก็คิดว่าเป็นรักยิ้มเพราะเรามีรักยิ้มอยู่
อ่
อ๋อเหมือนมีรักยิ้มอ
แล้ว
าใช่ใช่
ยู่
ใช่แล้วเราก็รักยิ้มขึ้นมาอยู่บนตา
อ๋อคือมันกลายเป็นดูเหมือนเป็นก้อนอย่างนี้เลยใช่ไหมครับแล้วมันยิ้มออกมาแล้วไม่สวยนะครับใช่คืออ่าเดี๋ยวขอไมค์หน่อยไม
ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะได้ค่ะ
ค์แต่ อย่างที่ผมบอกครับฟิลเลอร์มันเป็นศาสตร์ที่ทำยากนะครับมันเป็นศาสตร์ที่แน่นอนว่าต้องพึ่งประสบการณ์ในการทำค่อนข้างเยอะเลยแหละโทษนะพี่ออยอ่าดังนั้นการทำอ่ะมันต้องพลิกแพลงเทคนิคมันต้องขึ้นอยู่กับว่าสภาพผิวหน้าของแต่ละคนเนี่ยควรใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนดีแล้วก็ต้องเลือกใช้เทคนิคอันไหนดีเห็นไหมครับพี่ออยว่ามันมันยากไปหมดเลยดังนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากที่ที่เราต้องต้องคิดว่าใช้ตัวไหนดีเทคนิคอะไรดีถึงจะได้ผลลัพธ์ออกมาเนียนตาที่สุดนะครับผมให้ดูตาซ้ายเลยแล้วกันนะครับอ่าดารินอธิบายเลยดีกว่าเดี๋ยวข้างหน้าให้
อ่ะคุณหมอ อ่า <laughs> โอเคโอเค
โอเคมา
ค่ะดูฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่พี่ออยเนี่ย
นะครับ ทำไปแล้วนะครับผม
ฉีดฟิลเลอร์แล้วใช่ซึ่งวันนี้พี่ออยฉีดสลายด้วยแล้วก็เติมฟิลเลอร์เข้าไปด้วย
อ่า ใช่ครับ
ฝั่งนี้นะคะจากที่ด้านที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยจะมี
อ่าพี่ออยมองมองกล้องนี้ครับอ่า
อ่ะ จะมีรอยคล้ำนะคะแล้วก็มีเส้นถุงใต้ตา
ใช่ ถุงใต้ตา ถูกต้อง
ใช่แต่พอทำแล้วใต้ตาเรียบเนียนขึ้นเลยนะคะฟูขึ้นดูเต็มขึ้นแล้วก็ความคล้ำใต้ตาตอนนี้ก็คือสว่างขึ้นมากเลย
ใช่ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ใช่
ระหว่างทำเป็นยังไงบ้างคะพี่ออย
อืม
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่า
<laughs>
เทคนิคของคุณหมอแปลกมากเลยอ่ะเคยไม่ไม่เคยใช้ยาชานะคะแล้วพอ
อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
มาลงยาชาปั๊บแล้วก็เจอเห็นเข็มอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นลมเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าแบบคุณหมอมือเบามากมือเบามากๆแล้วก็พอเซตครั้งแรกปั๊บก็ชอบเลยใช่แก้ปัญหาได้ดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยฮะขอบคุณมากคือ เห็นไหมฮะ ใช่ ขอบคุณนะฮะไม่ปฏิเสธอะไรเลยทั้งนั้นเลยฮะสิ่งที่
ค่ะ ก็เนี่ยหลักฐานมันฟ้อง
<laughs>
หลักฐานฟ้อง
เยอะฟ้องครึ่งหน้า
สิ่งที่พูดมามันก็เป็นเรื่องจริงหมดนะครับ อย่างที่ผมบอกฟิลเลอร์เป็นศาสตร์ที่ไม่ควรเลือกที่ทำกับใครก็ได้นะฮะไม่ดูราคาเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ อืม
ไม่ดูใกล้หรือไกลบ้านเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าใบหน้าเพียงแค่ใบหน้าเดียวเท่านั้นนะครับ ต้องเลือกสิ่ง
ลืมบอกอีกอย่างค่ะคุณหมอใต้คาง
ครับ อ่า
นะ
ที่คุณหมอก็เคยเซตให้เมื่อ
อ่า
ค่ะ
ปีหนึ่งแล้วไหมคะหรือสองปีเนาะ
แต่ยังอยู่ใช่ไหมคะ
น่าจะเกือบเกือบสองปีแล้ว
น่าจะเกิดสองปีใต้คางกับขมับ
ใช่ครับ แต่ทรงยังสวยอยู่ อ่า
ใช่ก็ก็ดีมากเลยคือถ่ายรูปมาปั๊บอะไม่ต้องก้มละ
ถูกต้องครับ อ
ก็ก็เชิดห
อ่าไม่มี
าถูกต้องถูก
น้าได้ตลอด
เหนียงแล้ว
ต้องครับ เพราะว่าการอย่างที่ผมบอกการปรับคางแน่นอนกับปรับขมับทำให้รูปหน้ามันสวยขึ้นนะครับ
ค่ะ อือหือ
ทำให้ดูเป็นมิติ property สัดส่วนที่หนึ่ง สัดส่วนที่สอง สัดส่วนที่สาม นี่คือเข้าหมดเลยนะครับ นั่นคือการฉีดฟิลเลอร์ที่ปรับองค์รวมให้สวยงามนะครับ
อือหือ
หลังฉีดแล้ว
ค่ะ
อืม
พี่ออยรู้สึกยังไงบ้างตอนเห็นผลลัพธ์แล้วอะค่ะ
ใช่ครับหลังฉีดเป็นไงบ้างฮะ
พอส่องกระจกปั๊บแล้วแบบโอ้โห
โอ้
รู้งี้ทำตั้งนานแล้ว
ลูกนี้ทำนะ
<laughs> ตั้งแต่คางเลยค่ะเพราะว่าคางอ่ะคุณหมอที่ทำใต้ตาให้ครั้งแรกอ่ะ
ครับผม อืม
ก็แนะนำว่าให้ทำแต่เราไม่มั่นใจ
อ่า ใช่ครับ อ่า
เราก็เลยทำใต้ตาก่อนอย่างเดียวใช่แล้วสุดท้ายก็เป็นก้อนจริงด้วย
อ่า แล้ว
<laughs> ก็มาให้คุณหมอช่วยเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เออประทับใจมาก
โอ้ ใช่ ครับ ขอบคุณพี่ออย
ขอบคุณ
ใช่ยินดียินดี
มากๆโอ้ฟังแล้วน้ำตาจะไหลเลยนะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันอีกรอบนึงดีกว่าครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมให้ดูนะครับ ใต้ตาด้านซ้ายของพี่ออยนะครับ เป็นใต้ตาที่ทำไปแล้วนะครับ สังเกตเลยว่า โอ้โห เทียบกันไม่ได้นะฮะ กับด้านขวาที่ยังดูเป็นถุงอยู่นะฮะ ยังดูลึกอยู่ ยังดูมีถุงไขมันละกันนะครับ แต่ด้านซ้ายเนี่ย พอผมเก็บงานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะดูเนียนตาขึ้นเลยนะครับ ถุงใต้ตาดูหายไปนะครับ ใบหน้าดูยกกระชับขึ้น ร่องแก้มก็ดูตื้นขึ้นด้วยนะครับ นี่คือเทคนิคของ Triple Layer อ่า Lift ของผมเองนะครับ เป็นเทคนิคที่ผมคิดค้นขึ้นมานะครับ ในการฉีด ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ดีมากๆดีมากๆ
โอเค พี่ออยทิ้งท้ายกับผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ ที่ยังกล้าๆกลัวๆที่ยังไม่กล้าเข้ามาฮะ
ก็เชิญชวนเลยค่ะตัดสินใจได้เลยเพราะว่าไม่ผิดพลาดแน่นอนด้วยด้วยความที่เราเป็น เอ่อเป็นคนละเอียดนะคะในการที่จะเลือกเลือกคุณ
ค่ะ
ครับ
หมอก็ใช้เวลานิดนึงในการเลือกแล้วก็มาลองมาได้เจอสัมผัสตัวจริงคุณหมอแล้วก็ทีมงาน
ค่ะ
ตัดสินใจได้ทันทีเลยค่ะว่า
<laughs>
มาเลยนะคะรับรองว่าไม่เจ็บด้วยไม่แพงด้วยคุณหมอมีโปรน่ารักน่ารักให้ตลอดเลยค่ะเชิญชวนเลยนะคะ
อ่า ใช่ครับผม ใช่ ครับใช่ครับ โอ้โห
โอ้โหขอบคุณพี่ออยมากๆนะคะ
ขอบคุณมากๆครับแทบจะกราบแทบตกนะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับ
ค่
ค่ะ
ขอบคุณพี่ออยมากๆด้วย
ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับ ฟิลเลอร์เป็นศาสตร์ที่ไม่ควรเลือกทำกับใครก็ได้นะฮะ ไม่ดูราคาเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ ไม่ดูใกล้หรือไกลบ้านเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าใบหน้าเพียงแค่ใบหน้าเดียวเท่านั้นนะครับ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองนะครับ สวัสดีครับพี่ออยขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
คุณหมอพี่ออยอยาก